กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับไทยบันเทิงคลิปนี้เราจะพาไปชม 14 ปฏิกิริยาตอบสนองทางร่างกายที่เราอาจไม่เคยเข้าใจมันมาก่อนครับ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อน การตอบสนองของเราในสิ่งรอบตัวทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นบนโลกใบนี้ครับ คุณรู้ไหมทำไมเราถึงสงสัย ความขี้เกียจจะปกป้องเราจากสิ่งใดทำไมเราถึงชอบปัสสาวะขณะกำลังอาบน้ำฝักบัว และเราได้รับผลจากความรู้สึกของผู้อื่นได้อย่างไร วันนี้ไทยบันเทิงจะพาทุกคนไปเรียนรู้การตอบสนองของมนุษย์ที่เป็นส่วนประกอบหลักที่ทำให้เราแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เด็กทารกทุกคนว่ายน้ำโดยการเปิดปากใต้น้ำได้ ทารกอายุ 3-6 เดือนสามารถกลั้นลมหายใจได้ทันทีเมื่อลงไปอยู่ใต้น้ำรวมถึงการว่ายไปข้างหน้าด้วยครับ ถ้าน้ำเข้าไปในปากของเด็ก เส้นเสียงและฝากล่องเสียงจะปิดลงเพื่อป้องกันน้ำเข้าไปสู่ในปอดครับ เด็กที่อายุมากกว่า 6 เดือนจะสูญเสียความสามารถดังกล่าวไป และต้องเรียนรู้การว่ายน้ำตั้งแต่เริ่มต้น เหมือนดังกับว่าพวกเขาไม่เคยว่ายน้ำมาก่อนนั่นเอง แต่เราขอแนะนำให้มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในการสอนทารกว่ายน้ำครับ เรื่องที่ 2 ส่วนประกอบของน้ำตาเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับเหตุผลที่คุณร้องไห้ ส่วนประกอบของน้ำตาแต่ละคนแตกต่างกันไปครับ เช่นกระพริบตาหรือการนั่งอยู่หน้าจอเป็นเวลานาน น้ำตาที่หลั่งออกมาจะอุดมไปด้วยสารต้านแบคทีเรียที่ทำให้ดวงตาชุ่มชื้น รวมถึงการเกิดน้ำตาจากปัจจัยภายนอกครับ เช่นเมื่อคุณหั่นหอมใหญ่ติดขนตา หรือมีควันรอบตัวคุณ ก็จะเกิดเป็นสารประกอบในน้ำตาที่แตกต่างกันครับ และเมื่อเราร้องไห้จากเหตุสะเทือนอารมณ์ น้ำตาของเราจะประกอบด้วยฮอร์โมนพิเศษที่ช่วยให้ร่างกายรับมือกับความเครียดที่ช่วยบรรเทาความรู้สึกเจ็บปวดครับ และเรื่องที่ 3 ความขี้เกียจเป็นนกลไกปกป้องตัวเองที่เกิดตามธรรมชาติของเรา เมื่อร่างกายของคุณโดนข้อจำกัดบางอย่าง ปฏิกิริยาตอบโต้ของร่างกายคุณคือการอยากเป็นอิสระครับ ยิ่งเราพบกับข้อจำกัดนี้นานเท่าไหร่ เราก็ยิ่งอยากกำจัดมันทิ้งมากเท่านั้น และนั่นเป็นเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า ความขี้เกียจไม่ใช่นิสัยที่ไม่ดี แต่มันเป็นการก่อกบฏภายในร่างกายของเราที่พยายามปกป้องตัวเองจากความเครียดนั่นเองครับ เรื่องที่ 4 ถ้าคุณใช้เวลานานในความมืด ดวงตาของคุณจะเห็นกลุ่มแสงที่ไม่ปกติ นักบินอวกาศ นักโทษที่ถูกขังเดี่ยว และผู้ที่ชื่นชอบการนั่งสมาธิอาจเคยพบเจอปรากฏการณ์นี้ โดยมันถูกเรียกว่า Prisoner Cinema คือการพบเห็นแสงไฟที่สามารถเปลี่ยนสีและมีรูปทรงแตกต่างกันไปปรากฏขึ้นในความมืดครับ ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากความเครียด สารเคมีในสมอง หรือสนามแม่เหล็กเข้มข้น จนส่งผลกระทบต่อดวงตา แน่นอนว่าไม่มีเหตุผลทางไสยศาสตร์มาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับ และถัดมาเรื่องที่ 5 ความอยากรู้อยากเห็นเป็นระบบอัตโนมัติที่เพิ่มโอกาสการมีชีวิตที่ยืนยาว และมีความสุขมากขึ้น ความอยากรู้อยากเห็นคือตัวอย่างของการตอบสนองต่อสิ่งรอบตัวครับ อวัยวะของเราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวเราตลอดเวลา และสมองจะนำข้อมูลใหม่ไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่เคยได้รับมาก่อน หากพบว่าเป็นข้อมูลที่แตกต่างกัน การตอบสนองต่อสิ่งรอบตัวจะทำงาน นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราตั้งใจมองสิ่งใหม่ หรือตั้งใจฟังเสียงที่ไม่คุ้นหูเรามาก่อนนั่นเองครับการตอบสนองต่อสิ่งรอบตัวคือหัวใจหลักของพฤติกรรมที่ทำให้เราอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยสมองมอบความรู้สึกสนุกให้ตัวเอง เพื่อผลักดันความอยากรู้อยากเห็นไปอีกขั้น เชื่อกันว่ามันทำให้คนเรามีชีวิตที่ยาวนานขึ้น และมีความสุข เพราะสมองได้รับการฟื้นฟูด้วยฮอร์โมนนั่นเองครับ และต่อมาเรื่องที่ 6 การกระทำที่ยังไม่เสร็จสิ้นจะทำให้สมองรีโหลด ซึ่งนำไปสู่สถานะที่คล้ายกับนั่งสมาธิครับเมื่อคุณต้องทำงานที่ซ้ำซากน่าเบื่อ สมองจะปิดตัวเองลงครับ แต่ดวงตายังคงทำงานต่อ ถ้างานนั้นยังไม่เสร็จ สมองคุณจะเข้าสู่สภาวะที่คล้ายกับการนั่งสมาธิ มันเหมือนกับการรีโหลดที่จะลบความคิดที่ไม่จำเป็นออกไป และพยายามเข้าใจถึงงานที่ต้องทำให้เสร็จ งานใหม่อาจอยู่ข้างหน้าคุณ แต่สมองอาจจะไม่ได้จดจ่อกับมันได้อย่างเต็มที่ ตัวอย่างของกระบวนการนี้คือการที่คุณลืมไปว่าเข้ามาในบ้านได้อย่างไร เพราะคุณกำลังคุยโทรศัพท์เรื่องสำคัญอยู่ และต่อมาข้อที่ 7 ความทรงจำในห้องน้ำทำให้เราอยากปัสสาวะระหว่างใช้ฝักบัว ถ้าคุณได้ยินเสียงสายน้ำจากฝักบัวหลายคนอาจจะอยากเข้าห้องน้ำ นักวิทยาศาสตร์ให้เหตุผลในเรื่องนี้ว่า เป็นเพราะเราตอบสนองกับสิ่งที่เราเจอในวัยเด็ก ความทรงจำในวัยเด็กเมื่อคุณอยู่ในห้องน้ำและเมื่อเปิดน้ำอุ่นจากฝักบัว มันทำให้ผู้คนอยากปัสสาวะเช่นกันครับ ถัดมาเรื่องที่ 8 อัตราการเต้นของหัวใจคนเราจะช้าลงทันทีครับ เมื่อเอาหน้าลงไปในน้ำเย็น มันคือการตอบสนองต่อการดำน้ำของคนเราครับ ทันทีที่คุณเอาหน้าลงไปสัมผัสกับน้ำเย็น ร่างกายของคุณจะเข้าสู่สถานะการใช้พลังงานที่แตกต่างไป โดยเพิ่มความต้านทานต่อแรงดันและลดการใช้ออกซิเจนเพราะร่างกายคิดว่ากำลังเตรียมดำน้ำครับทำให้หัวใจเต้นช้าลงอุณหภูมิร่างกายต่ำลงหลอดเลือดจะบีบรัดขึ้นกระแสเลือดจะส่งไปเลี้ยงยังอวัยวะสำคัญระดับฮีโมโกลบินจะพุ่งสูงและเลือดจะได้รับออกซิเจนมากขึ้นโดยข้อดีของการดำน้ำลงไปในน้ำเย็นก็คือจะช่วยลดอาการหัวใจเต้นเร็วและยังช่วยลดอาการปวดศีรษะจากไมเกรนได้อีกด้วยครับ เรื่องที่ 9 ความเครียดทำให้สมองยากที่จะควบคุมรูม่านตา ตากระตุกอาจมีผลมาจากความเหนื่อยล้านอนไม่พอดื่มคาเฟอีนมากเกินหรือได้รับยาบางอย่างเข้าไปครับมันขึ้นอยู่กับเส้นประสาทที่ตอบสนองเมื่อสมองพยายามรับภาพที่เกิดขึ้นเพราะความดันโลหิตสูงหรือความวิตกกังวลทำให้ไม่สามารถตั้งสมาธิได้เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดสิ่งนี้เช่นการที่คุณขึ้นม้าหมุนหรือหมุนรอบตัวเองเมื่อหยุดรูม่านตาของคุณจะสั่นระยะเวลาหนึ่งและต่อมาเรื่องที่ 10 ผู้คนเขินอายเพื่อทำให้คนอื่นสับสน เชื่อกันว่าความเขินอายคือส่วนหนึ่งของกลไกป้องกันตัวเองครับอะดรีนาลีนจะพุ่งขึ้นฉับพลันเป็นการตอบสนองต่อปัจจัยภายนอกรูม่านตาขยายหัวใจเต้นเร็วและเลือดที่เต็มไปด้วยออกซิเจนจะสูบฉีดเข้าไปยังกล้ามเนื้อกระบวนการทั้งหมดเกิดขึ้นทั่วร่างกายแต่ส่วนที่แดงครับจะเห็นได้ชัดมากที่สุดตรงหูคอส่วนบนของอกและใบหน้านั่นเองครับนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าเมื่อเราเห็นคนที่กำลังเขินอายเราจะสับสนว่าจะทำเช่นไรและเราพยายามที่จะเข้าใจในสถานการณ์ของพวกเขาโดยคนที่หน้าแดงจากสถานการณ์ขายหน้ามักเป็นที่ชื่นชอบของผู้อื่นมากกว่าคนที่อยู่ในสถานะปกติครับและต่อมาเรื่องที่ 11 ขนลุกคือสัญญาณของการเปลี่ยนอารมณ์ฉับพลันขนลุกเกิดจากการตอบสนองชั่วคราวของระบบประสาทอัตโนมัติทำให้เกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อขนขนาดเล็กซึ่งเกาะอยู่ที่บริเวณรูขุมขนทั่วร่างกายจนเกิดการตั้งชันของเส้นขนโดยอาการขนลุกอาจเกิดจากสิ่งเร้าต่างๆครับอย่างเช่นอากาศหนาวหรืออารมณ์ต่างๆเช่นความกลัวนั่นเองครับ และต่อมาข้อที่ 12 สมองได้รับการถ่ายทอดอารมณ์จากผู้อื่นโดยนำเอามาเป็นของตัวเอง อย่างเช่นเด็กทารกเมื่อพ่อแม่เศร้าทารกจะสัมผัสได้และเริ่มร้องไห้แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมก็ตามทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะการติดเชื้อทางอารมณ์เป็นเหตุผลที่เราอินไปกับความรู้สึกของคนอื่นที่มีความสุขได้แม้ว่าเราจะไม่มีเหตุผลที่จะรู้สึกแบบนั้นก็ตามครับความสามารถในการติดเชื้อและทำให้ติดเชื้อทางอารมณ์เป็นสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติครับ และข้อที่ 13 ดวงตาจะจับจ้องไปยังสิ่งเดิมแม้ว่าคุณจะหันหัวหรือร่างกายแล้วก็ตาม มันคือวิธีการที่คนเราหันหัวไปทางซ้ายหรือขวา แต่สายตายังจับจ้องไปที่บางสิ่งอยู่ การตอบสนองของเส้นประสาทตามีส่วนในเรื่องนี้ครับ มันช่วยให้สมองคงภาพที่เราเห็นไว้ มันคือการตอบสนองที่ทำให้นักเต้นบัลเล่หมุน 20-30 ครั้งได้ ในระหว่างทำการแสดงอันน่าทึ่งนั่นเองครับ และข้อสุดท้าย 14 เมื่อมองไปที่ดวงอาทิตย์จะทำให้เราอยากจาม คน1ใน4จะจามเมื่อพวกเขามองไปที่แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ครับ มันเป็นปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายผ่านระบบประสาทอย่างหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์บางคนสันนิษฐานว่าเป็นปฏิกิริยาที่ตอบสนองจากสิ่งเร้าบางอย่าง ในกรณีนี้คือแสงแดด แล้วมีส่วนเกี่ยวข้องหรือส่งผลให้เกิดอาการระคายเคืองบริเวณจมูก จนทำให้มีอาการจามเกิดขึ้น และมันสามารถสืบทอดจากพ่อแม่สู่ลูกได้นั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับ นี่คือเรื่องราว 14 ปฏิกิริยาตอบสนองทางร่างกายที่เราอาจไม่เคยเข้าใจมันมาก่อนนั่นเองครับ ขอบคุณสาระน่ารู้ดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ